พักแค่ 2 วันจากเกมเยือน BBCU เป็นไงบ้างครับ สภาพร่างกายของเพื่อนร่วมทีม
ก็อาจจะมีล้าบ้าง ตามโปรแกรมที่มันแข่งถี่มาเรื่อยๆครับผมแต่ว่าคือจิตใจสภาพร่างกายถึงจะแม้จะล้าเนี่ยแต่ว่า จิตใจทุกคนยังเต็มร้อยแล้วก็ มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความกระหายในชัยชนะเพื่อที่จะมอบให้กับแฟนบอลทุกคนครับผม
ครับผมเปลี่ยนไปใช้ราชมังคลากีฬาสถาน แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยเพราะคือรังเหย้าของทีมชาติไทย
ครับก็ คือก็เหมือนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับผมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าจะไปเล่นสนามกลางก็ตามครับผม
ครับ กองเชียร์ล่ะครับ กระทบไหมครับ แต่มีประสบการณ์จากเกม BBCU มาแล้วนะ
ฮะก็เกมที่แล้วอาจจะแปลกๆไปนิดนึงครับผม <laughs> แต่ว่าคือพวกเราทุกคนก็รู้แหละว่าถึงแม้ว่าจะเข้าสนามไม่ได้เนี่ยแต่ว่า แฟนเมืองทองทุกคนก็ติดตามเชียร์พวกเราทางหน้าจอทีวีอยู่แล้วครับผมซึ่งพวกเรารู้ตรงนี้ดีแล้วก็คือทุกกำลังใจส่งถึงพวกเราแน่นอนครับผมแล้วก็คือทุกคนทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลแน่นอนครับผม
ครับ ถึงแม้ว่าในลีกเราจะชนะชลบุรีทั้งเหย้าทั้งเยือน แต่ว่าหลังๆนี่ชลบุรีดีขึ้นมากในเรื่องของทีมเวิร์กนะฮะ
คือผมว่า ในลีกตอนแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับชลบุรีแต่ว่าคือพอมาหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าทีมเขาเริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วก็นักเตะต่างชาติ รวมถึงเกมรุกของเขาใช่หลายๆคนเนี่ยคือทำหน้าที่ได้ดีก็ ผมว่าก็อันตรายทีมหนึ่งเลยถึงแม้ว่ายังไงชลบุรีก็ยังเป็นชลบุรีอยู่ดีครับผมซึ่งยังไงเราก็ต้องก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกเกมหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้ ก็เต็มที่แน่นอนครับผม
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ดูถ่ายทอดสดทางบ้านรวมไปถึงตลาดมะลิด้วย ซึ่งคุณแม่ของตองก็น่าอยู่ตลาดมะลิฮะ ฝากอะไรถึงกองเชียร์ทุกคนที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปชมเกมในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผมก็ ไม่เป็นไรครับผม คือยังไงกำลังใจจากพวกคุณที่ส่งมา ผ่านเนี่ยรับรู้แน่นอนรับรู้แน่นอนแล้วก็คือพวกเราก็ได้เห็นแหละว่าแมตช์ที่แล้วผมรู้แหละว่าทุกคนก็ติดตามทางทีวีแล้วก็ที่ตลาดมะลิก็มีอยู่กลุ่มใหญ่ๆเลยกลุ่มหนึ่งครับผมก็ถ้าใครไม่รู้จะไปดูที่ไหนก็ไม่รู้จะมารวมตัวกันที่ไหนถ้าใครไม่อยากดูอยู่บ้านก็มาที่ตลาดมะลิรวมตัวกันได้ครับผมซึ่งก็มาสนุกสนานเฮฮากันครับผมมาเชียร์ด้วยกันก็คือพวกเราทุกคนก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเอาชัยชนะมาฝากแฟนบอลให้ทุกคนให้ได้ครับผมขอบคุณครับ